มาเร็วมาหาแม่เร็วเร็วเร็วใครเป็นลูกแม่บ้างเร็ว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 ใครเป็นลูกแม่ใครเป็นลูกแม่บ้าง อืมอะไรอะเป่าตุง เชากุยอะกูอยู่ไหนโอ้ยอ้วนแม็กควีน โอ้ยโนลม ไม่เอารักรักลูกรักแม่รักแม่รักครับแม่รักครับ ไหนไหนไหนใครอีกใครอีกใครเป็นลูกแม่ไหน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  ไหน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 โคอี้โคอี้อยู่ไหนลูก ไหนโคอี้ค่ะอืมว่าละค่ะ แม่ควีน อืม อืม โอ้ยเจ็บ โอ้รักรักทุกตัวลูกแม่รักหมด